สวัสดีครับ สมาชิกเพื่อนๆ พี่ๆสายแว้นกันทุกท่านนะครับ ครับในคลิปที่แล้วนะครับ ผมเกริ่นนำไว้นะครับว่าจะมาแนะนำวิธีการต่อชุดไฟนะครับ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกันนะครับสำหรับพี่ๆมือใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า receiver เป็นตัวรับส่งสัญญาณนะครับ เข้าไปที่รีโมทแล้วก็อันดับต่อไปนะครับเป็น speed control นะครับ นี่คือมอเตอร์นะครับ servo นะครับ อุปกรณ์ทั้ง สาม ตัวนี้ครับจะมีสายสัญญาณ ที่จะต้องเข้ามาต่อกับตัว receive นะครับ มีช่องสัญญาณอยู่นะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า ช่องที่หก หนึ่งกับสองนะครับจะเป็นการต่อของ servo ซ้ายขวานะครับ แต่ว่าลำ Stealth จะใช้ระบบปีกบินนะฮะ เพราะฉะนั้นช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองเนี่ยต้องไป mix กันที่รีโมทนะครับ โดยการที่นำสาย servo นะครับ เส้นที่หนึ่งครับเข้ามาเสียบ จะเป็นข้างไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกลับทางนะฮะ วิธีเสียบก็ให้สีเหลืองนะครับอยู่ข้างบนนะครับ สีน้ำตาลอยู่ข้างล่าง อีกฝั่งหนึ่งนะฮะสาย servo อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้าไปที่ช่องสองแบบนี้นะครับ ต่อไปครับช่องที่สามเป็นสายที่มาจาก Speed Control นะครับตัวนี้หัวใจหลักเลยนะครับ เป็นตัวส่งไฟเลี้ยงนะฮะเสียบไปที่ช่องที่สามนะฮะตอนนี้ได้แล้วนะครับ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม สายเส้นที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็น aileron นะฮะ aileron ช่องที่สองเป็น Elevator นะครับ แล้วก็ช่องที่สาม Throttle นะฮะ เป็นคันเร่งมอเตอร์เลยนะครับ ตอนนี้เรารู้จักวิธีการเสียบไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการปรับในวิทยุว่าปรับยังไงปรับแบบไหน ไปกันครับ ครับหลังจากที่ทำการต่อสายที่เรียบร้อย เราก็เปิดรีโมทขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็รีโมทตอนนี้มันยังไม่ mix นะครับ ไม่ mix ก็คือยังไง ซ้ายยกขวายกก็จะเป็นช่องใครช่องมันนะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็มาที่ด้านขวานะครับ Setup แล้วเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาที่ Elevon นะฮะเห็นไหมครับ Elevon ตอนนี้มัน off off อยู่นะฮะเราก็ไปเปิดให้มันเป็น on เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ หางยกขึ้นลงพร้อมกัน เสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกนะครับ กด cancel ค้าง ต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำสำหรับพี่ๆมือใหม่นะครับ ให้พี่ๆไปตั้ง ให้พี่ไปตั้งที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ fly mode สวิตช์ C นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนให้เป็นสวิตช์ D ก็คือตรงนี้นะฮะ สวิตช์ตรงนี้นะครับ เราจะใช้สวิตช์ตัวนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ปรับการเล่น ปรับช้าปรับไวนะฮะ หลังจากนั้นกด cancel นะครับ แล้วก็ลงมาที่ กดขึ้นมานะ มาที่ ดี อาร์ ตรงนี้นะครับ กดโอเคเข้าไป แล้วก็ให้พี่ๆเพื่อนๆตั้งตามนี้เลยนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ rate อยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็ลงมาตั้งนะฮะ ช่องที่สองนะครับ เก้าสิบ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่องที่หนึ่งก่อนนะ ช่องที่หนึ่ง rate เก้าสิบ ยี่สิบ ถามว่า อี เอ็กซ์ พี ค่า ยี่สิบ คืออะไร ค่า ยี่สิบ ค่า อี เอ็กซ์ พี stick ของ ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ค่อนข้างที่จะลื่นมากๆ ถ้าดูจากกราฟนะครับ หรือว่าใครที่เคยใช้จะรู้ดีนะครับว่ามันลื่นมาก ตัวนี้เราไปตั้งค่าหน่วงให้มันนะครับ ให้เป็น ยี่สิบ พอเราเปิดสวิตช์นะครับ ลงมาเนี่ย เห็นไหมฮะ ค่ามันจะเปลี่ยนฮะ เห็นไหมครับ ตอนนี้เอาลงมาปุ๊บเป็น หนึ่งร้อย กับ ยี่สิบ ละ ตอนนี้ก็จะไวขึ้นนะครับ ถ้าเราจะเล่นช้าเราก็โยกสวิตช์ขึ้นข้างบน อีกช่องหนึ่งก็ไปตั้งที่ช่องที่สองครับ ช่องหนึ่งนี่เป็น aileron นะฮะ ช่องที่สองตอนนี้ค่าปกตินะครับ เป็น เก้าสิบ กับ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะดีดสวิตช์ลงนะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อย กับ ยี่สิบ ละนะครับ ตอนนี้เป็นช่องที่สองนะครับ เป็น elevator นะครับ หรือ up down นั่นเอง ดีดสวิตช์ลงฮะ ตอนนี้ให้พี่ลูกค้าเข้าไปตั้งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกนะครับ รับรองว่าจะช่วยให้พี่ๆเพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการตั้งโหมดสปอร์ต ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เข้าไปที่คำสั่ง ไปเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ สวิตช์ fly mode นะครับ เห็นไหมฮะ ดีดลงนะครับ สปอร์ตนะครับ โอเคครับ ถ้าไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปในการ first เครื่องบินของลูกค้ากันครับ
ครับหลังจากที่ผมได้แนะนำวิธีการตั้งรีโมทสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองบินงานลูกค้านะครับลำนี้พี่ลูกค้าส่งชุดไฟมาให้นะครับ พร้อมรีโมทเลยนะฮะตัวนี้นะครับลง มอเตอร์ของ Redcon นะครับ สองสองหนึ่งเจ็ด สามพัน เค วี speed ของ Dragon สี่สิบห้า แอมป์ Servo eMax เฟืองเหล็กสองตัวนะครับ แบตเตอรี่ สองพันสองร้อย แล้วก็มีตัว แจ้งเตือนแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ติดไว้ครับ ป้องกันไว้ก่อนครับ กันหายฮะ เดี๋ยวมาลอง test กันนะครับ เลื่อนเข้าไปเลยนะครับ ลายสายฟ้านะครับ ออกแบบพิเศษ ก่อนเล่นทุกครั้งครับ อย่าลืมครับเช็ค ระบบนะครับ ยก up down ซ้ายขวา ซ้ายยก ขวายกนะครับ ครับด้านหลังนะเราสังเกตที่ aileron นะครับ จะตั้ง up ไว้นะครับ เพื่อที่ให้เครื่องเกาะอากาศนะฮะบินได้ดีขึ้น พร้อมเดี๋ยวเราไป test กันครับ ช็อตนี้พี่ลูกค้าขอพิเศษนะครับ อยากเห็นตอนปล่อยนะครับกับรีโมทนะครับ ผมจะบังคับให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ ต้องให้เครื่องนะครับ เกาะอากาศก่อนนะครับ โดยการเลี้ยงให้เป็นวงกลมนะครับ เห็นไหมฮะ ต่อไปเราก็สังเกตนะครับ ว่าเครื่องเอียงซ้ายหรือเอียงขวา ตอนนี้มันเอียงไปทางขวานะครับ เราก็จะต้องทำการตั้งพิมพ์ มาดูอีกทีครับว่านิ่งหรือยัง บินให้เป็นวงกลมก่อนนะครับ หัวหนักเล็กน้อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นิ่งแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะลงแล้วนะครับ
ต้นไม้ไม่เอานะต้นไม้ผมไม่เอานะ
โอเคครับ มอเตอร์ Recon สองสองหนึ่งเจ็ด สามพัน เค วี แบตเตอรี่ เดี๋ยวเช็คแบตกันนะฮะ แบตปกตินะครับ มอเตอร์อุ่นๆนะครับ สเปคนี้น่าจะ match นะฮะ speed มีความร้อนครับ ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ โอเคครับ first ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลำนี้นะครับ ครับขอบคุณพี่ๆลูกค้านะครับที่ได้ทำการแนะนำแล้วก็ติชมนะครับ แล้วก็ลำตัวนี้นะครับ ผมเคยได้ให้แบบไปแล้วนะครับ กับวิธีการสร้างนะครับ ถ้ายังไงแล้วถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้แบบนะครับ เข้าไปโหลดได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นรูปตัว ไอ ไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่ไม่มีเวลาปริ้นแบบนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการให้นะครับ มีค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เก็บปลายทางนะครับ พร้อมสติ๊กเกอร์สำหรับวันนี้ก็บินจบไปที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Feel the passion ignite me.